ค่ะสวัสดีค่ะนะคะท่านผู้ชมเนาะคะ ตอนนี้เราก็มาติดตามนะคะ กระดิ่งเงินกระดิ่งทองนำโชคเนาะนะคะขั้นแรกเราก็เอาตัวเลขนะคะลงไปนะคะ เลข0ถึงเลข9นะคะ20ตัวนะคะ ทั้งหมดเนาะนะคะเราก็มาตามขอโชคขอลาภกระดิ่งเงินกระดิ่งทองนะคะ
รุ่นนะคะท่านผู้ชม งวดวันที่16เด้อ กระดิ่งเงินกระดิ่งทองนำโชคนะคะท่านผู้ชมค่ะ กระดิ่งเงินกระดิ่งทองเอ๋ยกระดิ่งเงินกระดิ่งทองเอ๋ยงวดวันที่16นะเจ้าค่ะ เอาขึ้นมา3ตัว ให้ท่านผู้ชมเบิ่งเลยนะปูเอ้ย
นี่นะคะท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็น แนวทางเนาะค่ะเป็นให้ตัวเลขโชคลาภในงวดวันที่16กันยายน นะคะ ก็รอเพิ่นพลิกให้ด้วยนะคะท่านผู้ชมเทพกระดิ่งเงินกระดิ่งทองนำโชคนะคะ เพิ่นถ้าเราขึ้นมาอยู่นะคะ ถ้าเราขึ้นมาอยู่เอา พลิกขึ้นมาแล้วท่านผู้ชม7บาทเนี่ย หงายปางงางเลยนะคะท่านผู้ชม7มาแล้วนะคะ เอา พ่อแต่เลข7ขึ้นมาแล้วนะคะท่านผู้ชมก็ไปยุ้มไว้นะคะ ปิดประตูก็เสียงมันหลอดนะ7ขึ้นมาแล้วนะคะท่านผู้ชม7ขึ้นมาก่อนหมู่นะคะเขาก็รอรุ่นตัวที่2นะคะ สาธุเด้อก็ขอให้เป็นกระดิ่งเงินกระดิ่งทองนำโชคผู้ค้าสิซื้อเขามาให้อีกเด้อ เขาเงงวดนี้เด้อ7มานะคะ7มาแล้วนะคะ รอรุ่นตัวที่2เนาะนะคะ พุ่มไงตัวนี้เนาะมานี่บ่ขึ้นมานี่ ค่าเข่าขึ้นบ่ได้
หยิบมาแม่เอาหยิบขึ้นมาว่างใหม่ๆ
บ่หยิบขึ้นมาวางไว้แล้วมันกลางอยู่เนาะ
อันบ่ถ้ามันเอียงลงแม่หมายถึงว่าถ้าเพิ่นเฮ็ดเอียงลง
แม่นบ่
แม่
หยิบขึ้นมาไว้ใหม่บ่
เออหยิบขึ้นมาข้างไว้เพิ่นตอก
หยิบขึ้นมาข้างไว้จังซี่บ่แม่
เออ
โอ้ ป้าเลข7อีหยังมางามแต่ละค่ะ
เอียงเพิ่นเอาเจ็ดขึ้นมา
ว่าเอา 7ขึ้นมาไงขึ้นมาคุ้มไงขึ้นมาปางไง
ป้า ได้เจ็ดดังเด้อมันหั่น
งวดนี้ล่ะเลข7จะมาตัวใดขอกระดิ่งเงินกระดิ่งทองตัวที่2นะคะหลุนมันต้องเพิ่นต้องขึ้นให้เฮาอีกละตัวนึงเสียบ่เพิ่นคุ้มอยู่ตอน นี่ล่ะ
คืองามแต่
ว้าย7 7แม่
เอา
<laughs> คือเป็นจังซั่น
ทั้งนี้คือ7 5
เอานั่นดิ7 2
ใส่เดี๋ยวนี้อุ้ยทั้งนี้7ขึ้นมาทั้งนั้น5นะคะ7 7 5นะคะ
ใส่หาอยู่ใส่
นี่ดินี่ดิ5กับปิ่นขึ้นมาอยู่ตลาดข้านเดี๋ยวให้เพิ่นก่อน
โอ้ยัง เดี๋ยวให้เพิ่นเอาขึ้นมาก่อน7 2ตัวนะคะ
อ่ะท่านผู้ชมค่ะ7ขึ้นมาแล้วนะคะ7 7 5นะคะขยายโอ้ย5เพิ่นขวางไปแล้ว7 7นะคะเลขเบิ้ล
รอ
งามบ่บัดทีนี้
นะคะรอ
โอ้ยพุ่นเอาปิ่นแปลงแยงขึ้นมาเลย
รออีกตัวหนึ่งก่อน
คืองามแต่เนาะ
เอางวดนี้คือเป็นประหลาดจังซี่นะคะ
27นะคะท่านผู้ชมค่ะ77นะ
เออ77เป็น27ก็ได้นะคะ
27ก็ได้เด้อ
เขาก็รอรุ่นอีกจัก
อ่ะ
อีกรออีก6นาทีเนาะบ่ได้เขาก็เอาตามรอรุ่นนะคะ
ค่ะ
ตามเวลาเนาะนะคะท่านผู้ชม สำหรับแนวทางนะคะ7 2ตัวนะคะ เป็น7227ก็ได้เด้อหรือว่า77ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวรออีกตัวหนึ่งก่อนนะคะ เอาเลขงวด7สิบ่มาบ่เพิ่นคือมีแต่7แต่เอ็ดเลข
จ้ะ
งวดนี้
เอาไปเป็นเลขเด่นก็ได้นะคะท่านผู้ชมค่ะมังหันกะ โอ้ยเนาะ
เอา20อันมาแมวลงนี่คือจังใดเนี่ย แม่นบ่
จ้าเป็นเลขเบิ้ลเด้อ0011อหย่างซั่นเด้อ
ขึ้นหน่อย
ได้ยัง
เดี๋ยวรอสักก่อนเดี๋ยวมันก็ให้ เพิ่นกำลังขึ้นมาแม่บ่หันบ่ขึ้นมาเด้แม่ เพิ่นค่าอีหยังบ่แม่มาเบิ่งเนี่ยอันปางงางปางงางเนี่ยมันเป็น
เคราะห์
นี่กำลังขึ้นมาเพิ่นค่าเข้าแม่มันมาลงมาบ่ได้
เอาไปวิเคราะห์พิจารณาดูนะคะงวดเมื่อกี้นี่โอ้เพิ่นให้บักหลาย
นี่แม่นตั้งๆมันเป็นอีหยังหาบ่แม่น่ะคืออีหยัง
อันงวดเมื่อกี้นี่เพิ่นให้24หรือหยังนี่ล่ะคะท่านผู้ชมคะจำบ่ผิดออก 23โอ้26ติ
26 26แม่นมันมีเพิ่นให้2 ขึ้นมาก่อนเพิ่นบ่ให้หลายตัวเนาะ
2กับ 6 นะคะ บัดทีนี้ แต่ว่าเพิ่นให้แล้ว77เอา2ตัวง่าย
อย่าพึ่งเดี๋ยวรอก่อน
ชัดเจนเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะชัดเจนเลยนะคะ77นะคะ อ่ะ ผู้ใดมักเก่าไปเป็นแนวทางเด้อท่านผู้ชมค่ะ กระดิ่งนำโชคนะคะกระดิ่งเงินกระดิ่งทองเนาะ
แม่เอาแล้ว
อหย่างล่ะ
นั่นกำลังคุ้มแล้ว
อันใดล่ะ
กำลังคุ้มอีกเดี๋ยวนี้
ค่ะท่านผู้ชมค่ะก็อ่ะ
รอก่อนรอก่อน
ผู้ใดมาชมก็ขอให้มีโชคเด้อเงิน อีหยังก็ อ่อนอยู่คือจังกระดิ่งเงินกระดิ่งทองนี่นะคะท่านผู้ชมค่ะ
นี่นะคะคุณผู้ชมมีแต่7กับ7เนาะอ่ะก็รออีกสักครู่นะคะเพื่อว่าเพิ่นให้อีกตัวหนึ่งนะคะรอจังน้อยหน่อยนะคะ เท่ากับเอาตามเวลานะคะให้เกิดเวลา มาแล้วบ่ได้เท่ากับเอา2ตัวเลยเนาะ77นะคะ แต่77เนาะ ขึ้นอีกจังโตกันนะ ให้จักโตแน่ นี่นะคะคุณผู้ชมก็ได้เลข7ขึ้นมา2ตัวแต่ว่าแอดมินก็รออีกสักครู่นะคะคุณผู้ชมรอแบบว่าค่าเพิ่นให้อีก ตัวที่3นะคะมี7ขึ้นมา2ตัวนะคะ สำหรับแนวทางของเทพกระดิ่งเงินกระดิ่งทองนะคะท่านผู้ชมเนาะ รออีกตัวหนึ่งก่อนนะคะ เพื่อว่าอาจจะเป็นตัวเด่นตัวเด็ดตัวสุดท้ายนะคะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันพระพร้อมนะคะท่านผู้ชม ตรงกับวันพระนะคะเจ็ดขึ้นมาสองตัวแต่ว่าอีกตัวหนึ่งมันกำลังสิไงขึ้นมาจะมันตัวเอียงนะคะผู้ชมตั้งอยู่ผ้าเข่าขึ้นมาบ่ได้นะคะ นี่นะคะ นี่เห็นบ่นะคะ ตัวแดงๆนะคะ นี่ แม่ว่ามันศูนย์บ่นั่น770นะ ได้ไงแต่ว่ามันคว่ำไม่ได้นะศูนย์กึ่งกลางเห็นไหมมันศูนย์บ่นั่น ดำแดงนะ
เมียนมันลงศอกพอดีเลย
สองบ่
มันลงศอกมันลงศอก
ลองสอบพอดีแต่ว่าเขาก็อาจจะเอาก็ได้เด้เพราะว่าเพิ่นก็เอาขึ้นมาให้แล้วเนาะค่ะท่านผู้ชม ล่อแล้วแต่ว่าเพิ่นคุมอยู่นะคะ770นี่นะคะท่านผู้ชมสำหรับแนวทางของกระดิ่งเงินกระดิ่งทองนำโชคนะคะท่านผู้ชมเข้ามารับชมก็ขอ ให้มีโชคมีลาภนะคะให้กระดิ่งเงินกระดิ่งทองนำโชคเด้องวดนี้เด้อแต่ว่าเลขศูนย์เอ้า นี่นะคะท่านผู้ชมเนาะเลขศูนย์ขึ้นมานะคะเพิ่นกำลัง พลิกเลขศูนย์ขึ้นมานะ นั่นเอาขวมลงไปนะคะ นี่เป็นแนวทาง770นะคะ
แต่ว่าจอเน้นเลยเนาะสองตัวนี้เนาะจอเน้นให้เพิ่นเลย
จ้ะ โอ้ยเลขศูนย์เพิ่นออกมาก็ต้องเน้นนะมันเอาเพิ่นความขึ้นมาอยู่บางหันเพิ่นเบิ่งอยู่
อ่ะ พิจารณาเอาเด้อ
มาหันนี่ตัวนี้ก็ต้องเอาขึ้นตัว นี่นะคะท่านผู้ชมนะคะ770เพราะว่าเลขศูนย์น่ะอันเพิ่นเอาความขึ้นมาแล้วก็ปีนแล้วก็ความลงอีกนะคะแนวทาง077077นะคะ
ตัดเลนเอา
เข้ามารับชมก็ขอให้มีโชคมีลาภเฮงๆปังๆนะคะท่านผู้ชมเนาะ